วันปี่ใหม่ไทยนี้เดินกลับมาเนี่ย บ้านไร่อ้อย หมู่บ้านไร่อ้อย คิดถึงแม่น้องๆ ทุกคน นี่เดินมา เอ้า นี่บุญนั่งอยู่แล้ว นี่นั่ง นี่ไม่คิดถึงพี่หลวงเลยนะ อ๋อ ไม่คิดถึง
เขาว่าบ๊ายบาย ไม่ใช่
อ๋อ นี่แม่นั่ง นี่แม่ น้องลี่ พี่ไก่ ก็นั่งนี่
ไอ้นี่
ไอ้น้องบ่าว คนใจน้อยคนนี้ น้องบุญ ดักกี้ ดักกี้ ประเทศไทย เมียมาคนนี้ ยัดไม่ได้ อย่าไปเข้าแก่มัน ไม่เหมือนพี่หลวง เดี๋ยวพี่หลวงนี่ไม่ใช่เหมือนไอ้น้องบ่าวนี่ น้องบ่าวเมียมา พี่หลวงเมียเดียว
มันโยนมุกไปเลยนะ
ฮะ เนี่ย
โยนมุกไปเลย ตัวเดียวจริงก่อนนะคลิปนี้
นี่ไม่อัดอยู่ อัดจริงเลย
อย่าอัดก่อนนะ มันไม่
อัดแล้ว
ไม่มกดี
ไม่อัดจริง แต่เดี๋ยวจะเนี่ยมาว่าแม่ตึง เอา ได้
เอา
อายุ วัณณะ สุขะ พลัง สัพพีติโย วิวัชชันตุ มา เต สัพพะรา แกก่อนแก
อะไรอ่ะ
สัพพะสังฆานุ
ก็เป็นพระเออ
รับก่อนนะ
เป็นพระเลยส่ง
ครับผม สาธุ คัดมาไงเนี่ย
เป็นพระแล้ว อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
ไอ้เนี่ย เอาเลยเหรอ
ต่อไปเลย
แต่เปลี่ยนไปแล้ว นี่แม่เปลี่ยนไปแล้ว
ต่อไปเลย
แต่ก็เดี๋ยวเจ้ามาละ
ต่อไปเลย ไม่รดน้ำที่
นี่ได้ ได้
เปลี่ยน
ได้แล้ว
นี่นะว่า นี่นะว่า เออ ใช่เลย ใช่ นี่เรารักกันเลย อันนี้ไอ้ไข่ดำเมืองสตูล ไอ้ไข่ขาวสตูล เขาก็เรียกอะไร ดารา เออ เด็กเขา ดารา อันนี้เราว่าไอ้บอดแม่นะ แม่เลย ในตระกูลลักษณาวงศ์ เนี่ย เด็กๆ พี่น้อง โอเค